โอ้ย ไอ้เหี้ย Silverfish เอา นี่มัน <gasps> ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมเจอของดีเข้าให้แล้ว Stronghold ในที่สุดก็จะได้ไป The End สักที นี่แหละ แต่กว่าจะไม่พร้อมไปนะ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนไป The End เลยดีกว่า ในที่สุดก็สามารถมาหามันได้แล้ว โอ๊ย ตายไป ไอ้เชี่ย แม่งไม่ตายอีก ไอ้เหี้ย แดกมัน ไหนแล้ว โอ้โห มันไปแล้วว่ะ ขอตัดอีกรอบ ตาย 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 ไหน ตาย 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 แม่งไม่ตายสักที ไม่ตายยากจังเลยวะ ไอ้ เฮ้ย ว้าว ในที่สุด ปลิดชีพมังกรได้สักทีเว้ย โอ้ย นี่ก็ถือว่าเป็นคลิปที่ไม่เชิงเปิดรายการ ก็เอา ก็ช่างมันเถอะ โอ้ย ในที่สุดก็สามารถปลิดชีพมังกรได้เว้ย ดีใจเว้ย แต่ยังไม่จบ เพราะกูต้องไป End City ที่สุด กูก็สามารถเข้ามาใน End Ship ได้เว้ย ขออภัยที่กูอาจจะไอ้นี่นิดนึงนะ เพราะว่ากูอยู่ในโหมดครีเอทีฟ อันนี้แค่ให้ดูเฉยๆ ในที่สุดของที่กูต้องการก็มาแล้วเว้ย โยนอะไรทิ้งดีวะ ขวดนี้ทิ้งไป แต่กูขี้เกียจหาไอ้นี่กลับ กูเปิดโหมดคีปไอ้นี่ไว้ดีกว่า ได้เห็นได้ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้ว กูไปตายดีกว่า ตายซะ ตายแล้วก็กลับบ้าน เออ จบ แค่นี้แหละ แล้วแม่งมืดด้วยนะเฮีย กูขออนุญาต set time day นิดนึง เนื่องจากแม่งใช้เวลานะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น EP เอาชีวิตรอด การเอาชีวิตรอดแบบ survival อีกแบบนึงนะ นี่แหละ สิ่งที่กูเคยทำมาแบบหนึ่งเลย คือโกงทุกสถานการณ์ และไอ้เฮียตั้นหายไปไหนแล้ววะ เออ ช่างมันเถอะ มีแค่นี้แหละ เจอกันจ้ะ นี่น่าจะเป็น EP สุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย ที่เอาชีวิตรอด เดี๋ยวคลิปหน้าก็น่าจะทำคลิปอะไรก็ได้นะ เจอกันจ้ะ ไปเลย เย่ แล้วกูจะถ่ายต่อทำไมวะ ไปดิ